สวัสดีตอนนี้ก็สิมากินข้าวเนาะอยู่หน้าคือเกลีนี่เนาะตอนนี้ก็ม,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 มีมาแตงมี้จี่วนี่เนาะมาแต้มี้นี่ข้าวเหนียวเนาะว่าจีแซบขนาดไหนเนาะมีเจลนี่โอ้โหเป็นตัวจีเบ็ดเอามาซิมกันเลยเนาะ น,น,น,นี่ครับแล้วเขาจิดมัานี่ครับเโอ้วเขจีครักขึ้นจว แป้งยำเดียวดีนหน้าคือเกาครับเดี๋ยวไม่กินข้าวหน้าของที่แสบหรือบอเดี๋ยวกินข้าวแล้วผมสิรีวิวุทียงให้บงังเนอและมีกว่างทินใหญ่ขนาด

อาหารแบบบ้านๆเนาะครับแลดีกว่านี้บ่มีอีกแล้วลืงก็ไรก็แชร์ด้วยพี่น้องเดี๋ยวคลิปนาต่อไปเดี๋ยวสิเห็ดให้พี่น้อง อือน,น้ำว่ามันชีมันเด็ดช้ำหนาเดีย๋ยวตอนนี้เขามากินข้าวกันนี่มีมเนะเขือ <c> เ <oughs> จ้าครับแดงเผ็ด มมกแง้งบุมมยังกินครับหอมแสบจะติดปากเนาะ พี่น้องฮกพี่น้องมากกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครน้ำเด้เอแล้วกกดกินดิงน้ำเพื่อมันจะแจงเตือนเพื่อคอยเอาลงคลิปใหม่ แบครับหาหาเบอรอยู่แล้วเจ่าจรครับโคตรแซ่บอาหารบัน,บนเนาะมะเขือ เพชรขนาดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสะครเลยกดกระดิ่งน้ำเพื่อแจงเตอนถูกคลิปตีผมมาล่งองนะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn nó Các ตรวนี้อากาศหนาวเดือนหกก่สีร่องหน้าแหละ อิ no tar, ่มคักแจ่บครักอาหารื้นบานครับเจ้าโคแดงเผ็ดกระเผ็ดแล้วคลิปนาทีมากินอีกโู้่าจะกินอย่างคินนาล่องทาลองลุ่นบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อิ่มแล้ว alright อ All right. อ,อืมกินหมดเจ้านนะ่าขอมกินผมผมมีอย่างหลายมาแต่งครับ น,นี่คือเถียงหายเถียงหน้าผมจนเกินนะฮะฝาไปต้องนี่ครับนี่ครับมังจัอบ,ออบ,ออบอยู่ นี่ครับกับพ่ออยู่อยู่คนเดียวไี้คือเสียงเสียงหน้าเนาะเดี๋ยวบ้านสิไปวืห้เบิง์ขันอยากเบิง,บกกกกง์บัตรก็กดไลค์กดแชร์ก็กดคอมเมนต์น้อน้ำว่าบันได้ลงกละแบบบันนอกเนาะมาเดี๋ยวลงไปรอข้างล่างนี่เนาะ หลังนี่จะสิเป็นรถจกักรคอยเนะาะคันนี้คอยพึ่งสื่อเมือว่านมือนซื่อน,น่บ่ลายดอกหมื่นป้ายสิปแปดพันบ่เป็รถแบบร้อยเนาะนี่เนาะเดี๋ยวสีหายเบิ่งเนาะว่ามันยังไมยังซ้ำได้แต่บ่ไม่ประไดยเนาะ ก็ทำนี่แล้วเดี๋ยวสีรีวิวให้ดูยังไม่เติบเนาะสำหรับคอยนี้ขี่ได้เมื่อสาบบอแมนเมื่อปีเนาะทางหน้าผมก็จน chuẩn nó đéo chị ở với súng cái cay hay bơi Này các bạn hầm chuẩn bạn, bỏ nó mình có quảng vô khăn ăn nó xá nó trong trong nó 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 xá trong nó bên เด้อสิบไปให้เบิ่งเนาะนี่แหละคือเตียงคนจนเนาะนี่เนาะมันได้ทางขึ้นประตูทางเขานี่คือหนองซะานี่คือสวนเนาะนี่สวนโอ้โหตอนนี้แดดเกินตอนนี้ตอนเช้านะอากาศมันก็ดี วััสคเดี๋ยวสิไปเห็นบังน้องสะเนาะโอ้ยกินข่ามันอีเสียบครับโอ้โหอาหารดีเจลบันนอกคือเกานี่ครับน้องสะน้ะนา,านกำลังไาหลาน,น,นี่ครับก็กว้างเติมเนาะ นี่ครับนี่ครับคนละกว้างเติมเนาะใคยว่ากว้างได้เนาะกวะ้างท่านผู้ชมว่ากว้างบ่กใคยว่ากว้างอยู่น้ำนี่สีอาจเจะน้ำนี่สีอาเจนเพียงนี้เนาะบ่ะค่อยหลายไประได็เพราะว่ามันบ่คคลเหลือกว่าดูดดินเพียงเนาะน,าน้ำเกิดคุณคุณเนาะ ซ้ำหรับคลิปนี้ก็โจ๊กกันแค่นี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อแล้วกดซับจะขายน้ำแล้วก็กดกระดิ่งน้ำโจ๊กแกรนแคนี้บายลาก่อน